ดูเมโอเล่ครับมอมแมมหมดเลยกลับมาจากตามหาหมีดำ ก็ไม่เจอนะครับน้องๆเพื่อนๆทุกคนนี่ก็มีความหวังที่จะเจอหมีดำแต่ก็ไม่เจอ แพนด้าก็หอบเพราะแพนด้านะครับนี่ น้องๆก็ทำเต็มที่ทุกทุกตัวนะครับ ส่วนท่านจึกกระดือยเนี่ยก็ นี่ครับล้าเหมือนกัน จึกกระดือย ได้กลิ่นหมีดำบ้างไหม น้องไม่ได้ครับถ้าได้ก็คงจะวิ่งมาหากันแล้วครับเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ น้องก็ทำเต็มที่แล้ว นี่ครับ นอนเลยล้าจัด ส่วนพี่ยาวเราก็นี่ครับอย่างที่เห็นเหมือนกันพี่ใหญ่เรา หมดแรงครับ ไอ้
จะได้
เดี๋ยวผมไปตามหาหมาก่อนเด้อ
เออ
หายไปห้าวันแล้ว
โชคดี เออสงสารมัน
หมีดำ นั่นแหละรอกลับมาก็ไม่กลับ
มามันเออมันไม่กลับหรอกไม่รู้มันไปทางไหน
น่าจะหลงป่าหรือยังไงเนี่ยครับ
นั่นเลยน่าจะลงป่าหรืออะไรนี่แหละ
ตามหาให้ให้ละเอียดนะพี่เนาะ
ครับเดี๋ยวจะไปที่เราเคยไปนี่แหละจะพาน้องๆหลายตัวนะครับไปตาม
อืม อืม
เผื่อจะเจอ
สงสารหมามันพูดได้มันรู้เรื่องไอ้หมีมันรู้เรื่อง
ครับ
สงสารมัน
ครับผม
ต้องตามหาให้เจอก็ให้บารมี หลวงปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้อันนี้กลับมาเด้อพี่น้องเด้อช่วยบรรดลบันดาให้น้องกลับมาเด้อ
ครับผม
อืม
นี่ก็เตรียมกันหลายคนนะครับจะไปตามหาน้องกัน
อืม สงสารครับหมามันอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับสงสารมัน
ครับครับผมเดี๋ยวจะไปตามกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็จะตามรอยไปเรื่อยๆนะครับน้องๆไปด้วย
อาจารย์เพชรกับน้องแจ๋วก็ต้องไปครับ ครับจะให้ในพานบ้านไปไม่ได้นะครับ
เขา เขารู้ภาษานะหมีดำเนาะ
ใช่หมีดำรู้ภาษา
ใช่นั่นแหละ
ตับตับตับมา อาจารย์เพชรอยู่เนี่ย
กลัวน้องจะไปตกน้ำหรืออะไรสักอย่างหรือยังไงเนี่ยหรือไปติดอะไรติดกับดัก
อืม ติดแล้วเขารู้เปล่า
หมูป่าของนายพรานอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองไปตามดูครับผม ไปกันครับนี่ครับ น้องๆก็ไปตามหาน้องหมีดำกันนะครับผม ให้เขาดมกลิ่นหาว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะพยายามหาให้เจอนะครับผม ไปไป ไปหาหมีดำกัน ป่าก็ค่อนข้างรกนะครับผม เราก็ กำลัง ไปหาหมีดำกันนะครับผม ต้องดูรอยก่อนว่าน้องไปยังไงนะครับ ก็มากันหลายคนครับผม ตามไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ ก็ขอให้เจอนะครับผม ดูรอยอะไรด้วยนะพี่พร ดูด้วย เผื่อ จะได้ร่องรอยน้อง ป่าก็ค่อนข้างรกหน่อยนะครับก็หาค่อนข้างยากหน่อยแต่ก็พยายามจะหานะครับ น้องๆสี่ขาก็กระจายกันดมกลิ่นไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเจอเพื่อนกันเองเขาก็จะวิ่งมาหาเองนะครับผม นอกจากว่าเขาจะหลงไปไกลหน่อย นี่ครับ หมีดำหมีดำอยู่ไหน หมีดำ ไปครับน้องๆตามไปแล้ว
โอ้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  หมีดำไปไหนเด้อ
นี่ครับพระบ้านๆก็พยายามเรียกหานะครับ
มามามา
ให้สัญญาณน้องครับเผื่อน้องอยู่แถวนี้น้องจะวิ่งมานะครับแต่ก็ยังไร้วี่แววเลยครับผม ไปเรื่อยๆครับ น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งเลยครับ ตามหาหมีดำนะครับหมีดำหมีดำอยู่ไหน หมีดำยังไร้วี่แววเลยนะครับผม มาก็ค่อนข้างไกลแล้ว น้องๆที่ตามมาด้วยก็ รู้สึกว่าลิ้นห้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดความหวังนะครับ นี่ครับ น้องๆก็พยายาม ดมกลิ่นสะกดรอยหานะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอ น้องยังมีความหวังอยู่นะครับ น้องๆก็เหนื่อยนะครับเดินมาไกลน้องๆก็ลงไปกินน้ำลำธารนะครับผม เอายาวกินน้ำให้อิ่มก่อน อาบน้ำให้เย็น นี่ก็น้องโชคนะครับผม ไปไปไปตามหากันต่อไป น้องๆก็ตามหาเต็มที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นสวนของชาวบ้านนะครับผม เราก็พยายามตามหาเต็มที่แล้วนะครับ อย่างไร้ร่องรอยเลย นู่นครับ พี่พรกับพระมันบ้านก็ตามหาอีกฝั่งนะครับ ครับมันบ้านก็กำลังจะข้ามคลองนะครับ ชุดไอ้สิงห์อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ตามหาเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววเหมือนกันนะครับก็ติดต่อกัน เรื่อยๆนะครับ ป่าทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ไปแล้ว น้องๆทุกตัวก็ตามหาเพื่อนเขาเต็มที่เหมือนกันนะครับ นั่น ไปทางไหนก็มีแต่ป่านะครับ พี่พรกับพระบ้านๆก็ตามหาเต็มที่เหมือนกันนะครับ เดินมาก็ค่อนข้างไกลนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะครับ หมีดำเนี่ยเขาเป็นหมาฉลาดนะครับหมาเก่ง พวกผมก็สันนิษฐานว่า ถ้าไม่หลงป่าก็ อาจจะตกบ่อของชาวบ้านที่อยู่ตามสวนนะครับหรือไม่ก็ อาจจะโดน สัตว์มีพิษกัดนะครับ หรืออาจจะไปติด กับดักหมูป่าของนายพรานนะครับ เป็นไปได้ ถ้าเขาไม่ไม่โดนอะไรเนี่ยเขาจะกลับมาหาพวกผมตลอดนะครับเวลาเขา ไปป่าหรือไปไหนเนี่ยปกติเขาก็เคยหายนะครับสองสามวัน แต่เขาก็กลับมานะครับผม บางทีเขามาชุดผม วันสองวันเขาก็ไปเยี่ยมชุดไอ้สิงห์นะครับ สลับกันแต่นี่แหละไม่เห็นมา สี่ห้าวันแล้วนะครับ ก็สงสัยผิดปกตินะครับก็มาตามหากัน พี่พรกับพระบ้านๆก็ อยู่กับน้องๆฝั่งนู้นนะครับ หมีดำหมีดำ หมีดำ หมีดำ โอ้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  ปกติถ้าเขาจะได้ยินเสียงพวกผมเขาก็จะวิ่งมานะครับ ก็พยายามจะเรียกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เพื่อนเขา มานี่แล้วมานี่แล้ว น้องๆทุกตัวก็ช่วยกันนะครับ ตามหามาหลายที่แล้วก็ยัง ไร้ร่องรอยนะครับผม หมีดำหมีดำหมีดำ หมีดำเออเออ หมีดำหมีดำหมีดำ ตามมาไกลแล้วนะครับ ยังไม่เจอร่องรอยของหมีดำเลย นี่ก็จะเป็นป่าหวายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับหวายป่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ หนามเยอะหน่อย ที่พวกผม ชอบตัดเอามาแกงกินกันนะครับเอายอดอ่อนเขา หลายต้นเลยครับ เรียกหมีดำดูหน่อยนะครับ หมีดำหมีดำหมีดำ หมีดำ หมีดำหมีดำอยู่ไหน เงียบนะครับ พระบ้านๆก็เรียกอีกฝั่งหนึ่ง น้องๆก็ตามหาครับวิ่งกันว่อนเลยครับยังไม่เจอกัน พี่น้องเขาก็ตามหาอย่างสุดฝีมือเหมือนกันนะครับนี่ นั่นนะครับวิ่งกันไป ตามหาให้เจอนะหมีดำอ่ะดูสิอยู่ตรงไหน ไปไป นี่ก็เป็นสวนของชาวบ้านนะครับผม พักเหนื่อยก่อนนะครับเพื่อนๆ เดินมาไกลเหลือเกิน พวกผมทุกคนก็ตามหากันอย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะน้องๆทุกตัวเลยวิ่งกัน แต่ก็ไม่ได้กลิ่นได้อะไรเลยนะครับ ปกติถ้าพวกผมวิ่งผ่านมาหรือดี หรือได้ยินเสียงเนี่ยหมีดำก็จะ มาหานะครับแต่ว่ายัง เงียบเลย กลัวแต่น้องจะไปตกบ่อตามเขานะครับที่ว่าเป็นบ่อเก่าๆของชาวบ้านนะครับเพราะว่ารกจะมีหญ้าอะไรคลุมอยู่กลัวน้องจะตกบ่อนะครับสงสัยว่าน้องจะตกบ่อหรือเปล่า พี่พรก็ สุดความสามารถเหมือนกันครับ หลายครั้งแล้วนะครับหมาที่อยู่กับพวกผมเนี่ยก็อย่างเงี้ยแหละหายไปกับป่าเนี่ยบางตัวก็ไปติดกับดักหมูป่าของนายพรานก็มีนะครับ หายไป บางตัวก็ หลงแล้วก็หายไปเลยนะครับเพราะว่าป่าบางทีเขาใหญ่เนี่ยมันลึกนะครับกว้าง น้องโชคก็มานั่งผมงี้แหละเอา นั่งไปเอา นั่งไป น้องเหนื่อยนะครับ ได้ที่นั่งสบายเลย ไม่หวงหรอกอยากนั่งก็นั่งไป อย่างนี้แหละ เหนื่อยมากว่ะ เดี๋ยวพาไปกินน้ำคลองเลย หมดแรงกันทุกตัวนะครับผม ดูแต่ หอบกันนะครับวิ่งมาไกล แต่ละตัวเนี่ย ไปกันครับ เหนื่อยมากแล้วไงพวกเรา ตามหาไม่เจอเลยหมีดำเนี่ย ใจเย็นเดี๋ยวก็หาไปเรื่อยๆเอา ดูครับ ไม่ห่างเลยโชคนี่ เวลาพักเหนื่อยก็จะมาพักอยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ไปไหน นี่ก็พี่ยาวนะครับ พักเหนื่อยก่อน วิ่งมาไกลเหลือเกิน ส่วนนี้ก็ท่านจิกกระดือยนะครับ ท่านจิกกระดือยก็จะตัวดำคล้ายหมีดำนะครับแต่ว่าตัวเขาจะเงากว่า นี่ก็ตามหาแบบเต็มที่เหมือนกัน น้องๆอาบน้ำกันนะครับผม ร้อน น้ำลำธาร ไปไปลงไปอาบน้ำกันไปจะได้เย็น นอนแช่เลยครับผม เอา เล่นน้ำก่อน นานครับ มาไกลมากแล้วครับนี่ยังไม่เจอเลย นี่ครับบ่อน้ำกลัวน้องจะตกน้ำบ่อนะครับก็มาดูในบ่อไม่มีนะครับบ่อเก่าๆเนี่ย ไม่เจอ เพื่อนๆก็ต่างรอความหวังกันนะครับนี่
เนี่ยจุกรุย
ตามหาทุกซอกทุกมุมของป่านะครับผม หากลิ่นแล้วก็ไม่เจอ ต่างคนก็ต่างเหนื่อยนะครับน้องๆก็เหนื่อยทุกตัวเลย ตามหาน้องหมีดำกัน มาไกลแล้ว มาตามหาตามบ่อน้ำเก่าๆนะครับ บ่อของชาวบ้านนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบ่อน้ำเก่าครับที่ อยู่ตามสวนของชาวบ้านนะครับกลัวน้องจะมาตกแต่ก็ไม่เห็นนะครับผม เนี่ย บ่อน้ำเยอะนะครับตามสวนของชาวบ้านนะครับเป็นบ่อน้ำเก่านะครับ หลายบ่อเลยบางทีขนาดหมูป่าตกไปยังขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ยก็มาตามหา ตามหาน้องหมีดำแต่ก็ไม่เจอนะครับ เจอแต่บ่อ ไปต่อครับผม เดินมาก็ ทั่วแล้วนะครับ ไม่เห็นร่องรอยของหมีดำเลยนะครับผมไม่รู้ว่าน้องไปยังไง แต่ว่าก็จะพยายามตามหาเรื่อยๆนะครับยังมีความหวังอยู่ ทุกคนก็กลับมาด้วยความล้านะครับเดินไกลกัน วันนี้ก็ขอหยุดภารกิจการตามหาหมีดำไว้ก่อนนะครับผม พวกผมก็จะพยายามตามหานะครับ ตามหาหมีดำให้เจอนะครับ เพราะว่าฝั่งชุดไอ้สิงก็ หาเหมือนกันนะครับ ประสานงานมาฝั่งผมพวกผมก็หา แต่ก็ยังไม่ได้ร่องรอยเลยนะครับผม เดินตามหาตาม ชายขอบเขานะครับ ที่มีบ่อน้ำ เก่าๆอะไรอยู่ก็ไม่เจอนะครับกลัวน้องจะไปหลงตกบ่อน้ำนะครับเพราะว่าบ่อน้ำเก่าๆของชาวบ้านเนี่ย บางทีขนาดหมูป่าเองก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับก็กลัวน้องจะไปตกแต่ก็ไปดูแล้วก็ไม่มีนะครับผม แต่ว่าก็จะพยายามตามหานะครับให้เจอ พวกผมก็ เสียใจนะครับที่น้องไม่กลับมาก็เสียใจแต่ก็ทำไงได้ครับ ก็พยายามตามหาน้องให้เจอครับผม ทุกคนก็มีความหวังกันทุกคนนะครับ ดูเมโอเล่ครับมอมแมมหมดเลยกลับมาจากตามหาหมีดำ ก็ไม่เจอนะครับน้องๆเพื่อนๆทุกคนนี่ก็มีความหวังที่จะเจอหมีดำแต่ก็ไม่เจอ แพนด้าก็หอบพอแพนด้านะครับนี่ แพนด้าบอก พยายาม สุดความสามารถแล้วก็ไม่ได้กลิ่นไม่ได้อะไรเลย นี่ครับน้องๆก็ทำเต็มที่ทุกทุกตัวนะครับ ส่วนท่านจึกกระดือยเนี่ยก็ นี่ครับล้าเหมือนกัน จึกกระดือย ได้กลิ่นหมีดำบ้างไหม น้องไม่ได้ครับถ้าได้ก็คงจะวิ่งมาหากันแล้วครับเนี่ยน่าจะไม่ได้กลิ่น ก็ไม่เจอนะครับ น้องก็ทำเต็มที่แล้ว นี่ครับ นอนเลยล้าจัด ส่วนพี่ยาวเราก็นี่ครับอย่างที่เห็นเหมือนกันพี่ใหญ่เรา หมดแรงครับ คงต้องตามหาเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็เดินทั้งวันแล้ว หมดพลังกันครับ
ครับเพื่อนๆ
หลังจากเดินทางไกลไปตามหาหมีดำนะครับ
เหนื่อยเลยครับวันนี้
ครับผม
นะเดินกันไกลเลย
แพนด้าก็ยังเหนื่อยเลยครับเนี่ยอยู่ใต้เปลไปครับนี่
เหงื่อยังไม่หยุดเลยครับ
ครับ
เหงื่อยังหยุดจริงๆเลย พันบ้านจะเป็นลมพี่น้อง
เดินไกลเหมือนกันเนาะ ไม่มีร่องรอยน้องเลย
สี่ห้ากิโลเลยครับวันนี้
ครับ ไปดูตามบ่อน้ำเก่าๆอะไรก็ไม่เจอเนาะ
ร้อนก็ร้อน ไม่เจอหาจนหมดแล้ว
อืมไม่รู้น้องไปยังไงเนี่ย
เดินจนทั่ว
แต่ว่า แต่ก็จะพยายาม หาน้องให้เจอนะครับ
ดูเพื่อนๆไม้ขวนหมดแล้ว
ยังมีความหวังอยู่
ใส่เสื้อแขนสั้นไปวันนี้
ครับผม พวกผมก็ตามหาทุกวันเนาะตั้งแต่น้องหายไปห้าวันแล้วนี่ก็
ครับ
ยังไม่มีวี่แววเลยปกติน้องก็จะกลับมาเองนะครับ
วันนี้ก็เข้าป่ากันเดินแบบทรหดเลยครับเดินตาม
ครับทุลักทุเลเลย กระดาษน้องๆก็ยังล้าเลยครับน้องหมาไปด้วยเนี่ยเพราะว่าอาศัยเขาแหละเขา มีสัมผัสพิเศษแบบถ้าได้กลิ่นอะไรนี่ของเพื่อนเขาเองเขาจะวิ่งมาหาเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีวี่แวว
เดิน เดินกันจนเหนื่อย
ก็พยายามต้อนน้องๆไปตามที่ ที่ยังไม่เคยไปอะครับให้เขาจะได้กลิ่นแล้วเขาก็จะ จำเราได้ พวกผมก็พยายามเรียกหาในป่านะครับแต่ก็เงียบไร้วี่แวว ก็หวังว่าน้องจะยัง ยังอยู่นะครับก็มีความหวังก็จะตามหาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็
อาจจะเหนื่อย
ล้ามากแล้ว ก็ก็ต้องขอ พักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่ามีภารกิจอื่นอีก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ